เรา
ลำกะ
เราขนาดนั้นเลยกะ
ลำ
อ้าว ไนท์
ฝน
นี่ไนท์แฟนฝนเองค่ะ
ไอหมอนี่ใคร
คนนี้ชื่อพี่ชาติเป็นพี่ชายของฉันเอง
สวัสดีครับยินดีที่ได้หูจักนะครับ ฝน ขจายตัวไปแล้ว เดี๋ยวตัวก็ถูกเขาล่าเอาหรอก พอท่าละ เขาถ้าจะจางไอ้ที่ไอ้มาจากบ้านนอกแน่ๆเลย
พอสายตาที่เขามองไอ้แล้วอ่ะฝนก็ฮู้แล้ว คนจะอั้นอ่ะก็ต้องไปสนใจหรอก
แล้วเมื่อใดน้องสาวคนงามของไอ้จะมีแฟนกับเพื่อนสักเตือล่ะ
จ้างมันเตอะไอ้ ป่ะเฮาปิกบ้านกันเตอะ
ไป
ฝนครับ
ฝน ข้าจะเข้าไปหาแหละเขามางอแล้วฮะ
พี่ชาติครับ นี่น้ำครับ กินขนมปังแห้งๆแบบนี้ ระวังติดคอนะครับ
ขอบใจจะนักเนอ อ่ะไอ้กินน้ำก่อน
ฉันก็นึกว่าคุณจะรังเกียจพี่ชายฉันซะอีกอ่ะ
ผมไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย คุณอย่าตัดสินผมแบบนั้นสิ พี่ชาติครับ ในนี้มีขนมเยอะแยะเลยให้พี่เก็บไว้กินนะ
โห นี่มันเงินอะไรอย่างน่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณชาติ
อ้าวอาลี
ผมตามหาคุณชาติตั้งนานเลยครับ พอดีว่าผมจะเอาเงินค่าเช่าของตึก A มาให้คุณชาติครับ นี่ครับ
อ่ะ
ครับส่วนตึกอื่นเนี่ยเดี๋ยวยังไงผมค่อยไปจัดการให้นะครับ รบกวนคุณชาติเซ็นเอกสารให้ผมด้วยนะครับ
มา
โอเคครับ ขอบคุณครับ
นี่เป็นตึกของพี่ชาติทั้งหมดเลยค่ะ
<laughs>